สวัสดีพี่น้องครับผม
ไก่คือโค้งมัน เออไก่เป็นโตหรือไก่เป็นโค้ง
สัญญาอิหยังกันนี่
วะ เศษแบบไหนเศษขาหรือเศษแขนมัน
เศษอ่า
ฮะ
ชิ้นส่วนทั่วไปมันเนาะ
เป็นส่วนทั่วไป
แม่ย่างมาจั่งใดคือให้เต็นท์ล่มจั่งซั้น
เอ้า เห็นว่าอันสาวพรสปปลาว
เอ้าคือเกี่ยวหยังกับสาวพรบัดนี้
ย่างนี้อย่างนี้ล่ะ
แสดงว่า เอฟ ซี สาวพรบ่นี่ แม่เป็นจั่งใดคือให้เต็นท์ล่มคักเต็นท์แหน่แท้พู้นแหน่พู้นน่ะพู้นน่ะ พายุ อั่น อิหยังเกาะ ลมหัวกุดซั้นดอก แหมเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ป๊าด ขาซี้ปะง่างอยู่ทางหลังนี่แท้ เต็นท์ผู้ใดแหน่ล่ะนี่ แม่นหยัง อิบัดนี้ โอ๊ย เต็นท์ผู้ใดนี่ ป๊าด ก็มาตั้งใกล้สาบัดนี้ลมมาเบิ่งแหน่พี่น้อง ทับกันซ้อนระเนระนาดอยู่บัดนี้ โอ๊ย เต็นท์ผู้ใดแหน่น้อ เอ้า สามหลังนี่คือยังอยู่ บัด บัดสามหลังนี่คือเป็นจั่งซี้บัดนี้ ป๊าด แม่นอิหยังเกิดอิหยังขึ้นน้อนี่น้อ เต็นท์ผู้ใดมาเบิ่งเอาเด้อ เกิดอะไรขึ้น แม่แอดเต็นท์ผู้ใดคือปีนท้องหลังง่างจั่งซั้น ลมมาบัดหนึ่งว่าหั้นลมหัวกุด ลม อั่น ลมหมุนบักใหญ่หนึ่งว่าหั้นนี่แหม ลมหัวกุดเบิ่งแหน่เอาไปเบิดละเต็นท์ นี่เดะ ขาซี้ปะง่างอยู่พู้น เป็นจั่งซั้นซั้นเดะ เอาฝั่งนี้ก็มีเต็นท์เดะผู้ใดมาลี้อยู่อยู่นี่ เต็นท์ใครเต็นท์อั่น ผู้ใดมานั่งอยู่นี่แต่เก่า
นี่เต้นไอ้ว่าเต้นไอ้
อันนี้คือซ้อนกันดีเฮ็ดจั่งซี้
เต้นไอ้
<laughs> คือพับแล้วเต็นท์นี่แหม
เอฟ เต้นปันปัน
วัดศิวดลเต็นท์คุณอยู่ไหนไม่มาซ้อม
เต้นไอ้ว่า
เต็นท์คุณหักแล้วเนี่ย
ตาหักแล้ว
แม่งอันนี้ ว่ามันกองว่ามันถ้วย ว่ามันถ้วยเต็นท์ว่ามันถ้วยแตก เต็นท์ไอ้วัดหักแล้ว สีขาวนี่เต็นท์ผู้ใดไฟ
เต้นที่ฝ่ายรอดเลย
เออ
ฝ่ายเต้นสีขาวคนนั้น
อยู่ข้างกันแต่ว่าแต่ว่า อั่น บ่เป็นหยังแต่ว่าเต็นท์ไอ้วัดขาหักนี่แหม
หักเลยเนี่ย
ของไอ้วัดจ้ะ
เอาคืนให้เราได้เป็นอย่างฝ่ายฝ่ายไม่ยกคืนเราในบุก
อืม
เฮ็ดจั่งใด อั่น ขามันหักแล้วแหมบัดนี้
เพราะแท้มันเต้นอีเท่านี่เท่าไหร่ไปได้ที
อุ๊ย เต็นท์ผู้ใดเกาะ
เต้นอีเท่า
ของไอ้วัด
โอ๊ย จักแม่นเอิ้นชื่อกับเต็นท์นี่มันไปนำกัน
โทรหาเล่ากันน่ะ มันอยู่ไหนมันคือโมมันหาคนหลงเลยมันหา
มันหักเบิดมันเอา เอาไว้นี่ล่ะมันขึ้นบ่ได้ดอก
เออ
คันบ่มาซ่อมคันหักคืนมันก็สิหักเดะนี่
บอกว่าว่าจะหาของมันมันจะเอาเห็ด
เออ
โอ้ยนี่ได้หลักฐานล่มเรื่องนี้น้อง
หวังดีอั่นกลายเป็นเฮ็ด
บางดีเลยสิ
เฮ็ดของเขาเจ้ามุ่นกว่าเก่าเนาะ
เออ
อุ้ยเขาใส่แขนหลวงปู่โลด
ของ มา
บ่มันบังไว้ให้เต้นหมู่บังไว้มันก็เลยมานั่น นี่เต้นข้อยก็รอดเด้อ
ของไผสีม่วงนี่สันของสีม่วงนี่ก็ยับเหมือนกัน
ท่านยศว่าซั่น เต้นอีเอฟ
มันลงมาแห้งๆบอกว่างาน
ลมบาดเดียวลมหัวกุดแหม
ว่าเป็นลงหัวกู
เต้นเฮานี่เป็นตารอดบ่นี่ พี่ เต้นเฮาโชคดีได้อยู่ข้างในแหม อันเห็นแต่ขาสีปางงางอยู่พุ่น รับผิดชอบแม่ก๊อบ <laughs> เบิ่งเอาเด้อ ก็มันล่มมาว่าหันบักแห้งๆน่ะ
งานเข้าสาวน้ำหวาน ในคอนเทนต์นางงานเข้าสาวน้ำหวาน
เออ งานเข้าสาวน้ำหวาน
แม่อีกอกความพี่สักเต้นแม่เลยสามสี่เต้นแม่นเบิดเลยติ ของเต้นก็ของไผ
อันนี้เต้นผู้ใดนี่
ของปันปัน ของเต้นมาแม่ตีหัน
ของไอ้วัดนี่ขาหักพุ่นนี่
อันนี้ของไผนี่ ของปันปัน โอ้ยตายตายตาย มันก็มาแห้งเนาะ
เอ้ย
นี่ห้องข่อย
แค่ยังขาสีบางงางมันบ่สอดจังได๋เขาบังเฮาไว้อยู่
เลือดเนี่ย
เขาล้มเบิดห่านก็บ่ยังแล้ว
มันบ่มีแนวยึดคือของมัน
ต้องมัดใส่เสานี่ไว้นะ
ยายสูของเจสูมันมีขายึดถ้าเจ้าตอกเหล็กลงมัดไหม
อืม
เออมันได้อยู่
มันสามเต้นน่ะยังเบิดเด้นั่น
ย่างเพราะว่าเขาเจ้าตอกเหล็กหมดเลย
ซุมนี้บัดนี้ ขาหักก็มี
คำว่าจอกเพราะว่า
ไอ้วัด วัดนี่เจ็บหนักอยู่วัดนี่
อันสามหลังอันได้เนี่ยแต่ว่าเอาไปยาบาลนี่ขาหัก
เต้นปลอมมาจากนี่มันก็เลยเหล็กปลอมมาเฮ้อ
อย่าเฝ้ากลางอย่าเฝ้ากลางเอาหัวลงก่อน
เด็กก่อนเป็นนุ่นก่อน
เอาหัวลงไว้ซะก่อน
ล่มเศร้าจังกลางมันแรงๆพุ่น
แม่นนี่
เอาขา
วันนี้ยังไม่แรกรับเจ้าจากกลางกลางเลยแต่งหนาจะเจอ
ลง
เออ
แต่คนทั้งเต้นไปนำกันบ่บัด โอ้
พอมันแข็งใจกัน
เต้นวัดศิวดลนี่แหมมาเด้อไอ้วัดมาเบิ่งเอาเต้นเจ้าเด้อ โอ้ โอ้เต้นแหมไปเบิดแล้วพี่น้อง แต่ละคน วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวฟรีพร้อมนะครับ อ่าก๋วยเตี๋ยวฟรี เจ้าเก่าเจ้าเดิม เลี้ยงทีมงานเฮาพร้อมผู้มาซ้อม ไอ้วัดมาไปวะ มาเบิ่งเอาเต็นท์เจ้าของนี่เด้อ ขาหักขาหานละเต็นท์เพิ่นน่ะแหม ยังไม่เห็นเลยวัดศิวดล พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับมื้อแลงนะครับผม อ่าเหมาถึงวันที่ห้าก็สองร้อยสี่สิบบาท เอาลงแล้วติ ลดเต็นท์ลงครึ่งหนึ่งบ่นี่ ไว้อะไรติ ไว้อะไรล่ม โอ้ยเต้นในวัดนี่แม้เหล็กมันคือหักง่ายแต่ว่า เหล็กปลอมบ่เหรอ ว่าแม่นอันอันอันนั้น
เสาเฮียนเจ้าหักเลย
หักอีหลีไอ้วัด
ว่าได้ว่าเลยได้ปัญหาอีได้แม่บ่ได้ข่อยบ่ได้ว่าเด้
บ่แม่นหักเล่นหัก หักแบบว่าหักพับเลยมาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งเอานั่นเปียง
มึงดู
พูดอะ
เราก็ล่มฟัง
มันเอาว่าท่านแม่มันมันพังมัน เออมันมาบังหัน
ล่มหัวปวดหมุนมาใส่บึ้มเลย
เอ้ย มันต้องหาแนวยึดเนาะ
โอ้ของเรามันเป็นรุ่นบาง
นะพอสามหลังมันนั่นมันยึดแม่นเหล็กของไอ้ว่าเหล็กบางแม่น
ของเรามันเป็นรุ่นบางของไปมันเป็นรุ่นหนา
เหล็กโป่งเนาะ
นี่ของไป
มันต้องเอาเหล็กไว้นั่งร้านเนี่ยมันสิบ่หัก <laughs> จักแล้ว
มันมีให้เลยสิแบกให้
ไอ้วัดซื้อเป็นเฮือนเป็นเฮือนน้อยอันเฮือนไม้นะแม่
ให้เลยสิคนให้ยามเดินทาง
เออบ้านล็อกดาวน์นั่น อัน แกรถหกล้อไปเลยเนาะ รถสิได้นั่งแต่ละมื้อนี่
เออพระเอกเนาะเที่ยเดียวได้คนลงนั่น
สนุน้อยเลื่อนงามบ่ลำเรื่องเป็น ป๊าด ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อเตรียมตัวอ่ารันคอนรันรันรันสคริปต์นะครับช่วงบ่ายเพราะว่า สคริปต์เฮากับดนตรีนักร้องดนตรี มารันก่อนแล้วก็จะเป็นคิวหลังจากบ่ายสามจะเป็นคิวของอั่น ศิลปินรับเชิญที่มานะครับพิมพาพรศิริแหน่ ดอกฟ้าเพชรภูพานแหน่ผู้ใดแหน่หลายท่านหลายคนนะครับมื้อนี้มาร่วม สนุกสนานยาวๆไปนะครับพี่น้อง รวมถึงวันที่ห้าวันที่ห้านี่สอดแจ้งลำเรื่องเต็มรูปแบบนะครับสังท่องงอปลาคือเก่าพี่น้องนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเฮาเด้อนะครับคุณนะ อันนี้เบื้องหลังเตรียมความพร้อมกันยังลุยกันคือเก่านะครับสำหรับทีม เวทีเฮากะ กำลังสร้างสรรค์กันต่อกำลัง เติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับเวทีกับฉากประดับทุกอย่างนะครับมื้อแลงเฮา เต็มที่แน่นอนแล้วก็ระบบไฟแสงสีมื้อแลงเฮากะเต็มที่คือเก่าเพราะว่า มื้อเมื่อคืนนี้นะครับเพิ่นก็ลองระบบไฟทุกอย่างไปแล้ว ก็ถือว่าโอ้ย เข้ากับเวทีแรงพี่น้องต้องเบิ่งตอนถือไฟนะครับเวทีเฮา เป็นแบบระบบแสงระบบไฟเฮา สุดยอดอีหลีนะครับ เพราะว่าเวทีเราออกแบบให้เข้ากับไฟ เล่นไฟเล่นหยังเขาแล้วมันก็สิแบบสวยงามแล้วก็น่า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 สนใจ น่าติดตามนะพี่น้องนะครับ เอามาพิสูจน์กันมื้อแลงนะครับสำหรับรูปแบบเวทีใหม่ ระบบใหม่ โชว์ใหม่ ที่สำคัญโชว์ใหม่พี่น้องโชว์ใหม่เบิดเลยนะครับมื้อแลงมาให้กำลังใจกันนะครับลำลาไปแล้วคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานเฮาทุกๆแผนกก็แล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องลำลาไปก่อนคลิปนี้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ